อะ เป็นยังไงลูก เป็นยังไงคะ
มันอธิบายไม่ถูกอะค่ะแม่ลองชิมดูสิคะ
นัชชาไปเช็ดโต๊ะเร็วๆไปเช็ดโต๊ะ เอาผ้าไปเช็ดโต๊ะเร็ว
ส้มตำจ้าส้มตำจ้าส้มตำจ้า
อุ้ยแม่ร้านส้มตำเฮ้ยร้านส้มตำแซ่บเวอร์หนูจ๊ะหนูจ๊ะร้านส้มตำร้านนี้เนี่ยอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยแซ่บเวอร์จ้า
อ๋ออร่อยแซ่บเวอร์ลองไหมคะ
อ่ะได้นั่งเลยลูก
รับอะไรดีจ๊ะ
กินอะไรดีคะ
เอาอะไร ก็ตำไทยอะเนาะเหมือนเดิม
อันเอามาแบ่งกันไหมคะ
ได้เอาจานเดียวก่อน
เอาตำไทยจานนึงค่ะ
เอาเผ็ดน้อยนะจ๊ะ
นัชชาหยิบถั่วให้แม่หน่อยจ้ะ
หยิบไม่ถึงอ่ะ
หยิบได้ไหม
ไม่ได้
หยิบแค่นี้ก็ไม่ได้
นี่น้องพิม
คะ
แม่ดูข่าวนะช่วงเนี้ยข้าวของมันแพงของขึ้นราคาหมดเลยวัตถุดิบทำอาหารก็ขึ้นนะใช่
จริงเหรอคะแบบน้ำปลา
ใช่ขึ้นทุกอย่างนี่ตั้งแต่เนื้อหมูนะเนื้อหมูขึ้นเยอะมากได้ยินข่าวไหมใช่แล้วก็นี่ข้าวเหนียววันก่อนซื้อข้าวเหนียวโอ้โหแพงมากนี่แล้วก็มะละกอเนี่ยก็ขึ้นนะขึ้น3
เนื้อหมูอ๋อหนูกับ เพื่อนหนูบอกแล้วค่ะ
เท่าเลยเนี่ยแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคะส้มตำก็ใช้มะละกอตำงั้นอย่างนี้แม่คะเขาจะขึ้นราคาไป3 เท่าไหมคะเนี่ย
อุ้ยไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เราก็ลืมถามราคาเขาก่อนเนอะ
ถามเขาก่อนไหมคะ
เดี๋ยวน้องจ๋าน้องจ๋าเมื่อกี้พี่สั่งส้มตำไปอ่ะลืมถามราคาไปเลยจานเท่าไหร่จ๊ะตำไทยอ่ะ
อ๋อตอนนี้ขึ้นราคา70ค่ะ
70หนูจำได้เมื่อก่อนที่ไปซื้อกับแม่มันแค่40เองนี่คะ
ใช่นี่ปกติมัน40ทำไมขึ้นพรวดพราดขนาดนี้อ่ะ
อ๋อของมันแพงขึ้นค่ะก็เลยขึ้นราคาค่ะ
โอ้เห็นไหมเนี่ยแม่บอกแล้วอะไรๆมันก็ขึ้นน่ะอุ้ยน้องพิมมันแพงมากเลยลง
โอ้แม่ เฮ้ย งั้นเราไปกินอย่างอื่นไหมคะ
โอ้ใช่เปลี่ยนไปกินอย่างอื่นดีกว่า
พวกแบบว่าพิซซ่าไหมคะเพราะอาหารฝรั่งแบบนี้มันจะไม่ขึ้นราคาค่ะ
เออดีไหมเออก็ได้ค่ะอ๋อน้องที่พี่สั่งยังไม่ได้ทำใช่ไหมงั้นยกเลิกนะไปก่อนนะจ๊ะ
อ้าวอ้าวอ้าวนี่สั่งแล้วก็ไม่เอาออกมาโอ้โหตำแล้วเนี่ยครับ
อ้าวแม่ ลูกค้าหนีหมดเลยตั้งแต่แม่ขึ้นราคา
โอ้โหนัชชาจะไม่ให้ขึ้นราคาได้ยังไงก็ของมันขึ้นแล้วก็ต้องขึ้นตามราคาสิคะลูก
ของอะไรที่ขึ้นคะแม่
โอ้ยที่ขึ้นราคาตอนนี้ก็คือมะละกอขึ้นมา3 เท่าเลย
มะละกอเนี่ยแม่ที่แพง
ใช่
แม่ก็ใช้อย่างอื่นแทนมะละกอชี
โอ้ยก็เราขายส้มตำจะไปใช้อย่างอื่นแทนได้ยังไงนัชชา
นี่ไงแม่ชีทำมันมะละกอเลย
ฮะไช้เท้าเหรอ เออลองดูก็ได้
เอาเลยแม่
เอาพี่คนที่มาตะกี้เหรอ
อะไร
อ๋อใช่จ้ะ
ว่าไงจ๊ะ
กินส้มตำไหมจ๊ะ
ไม่จ้ะก็จานละตั้ง70ไม่ใช่เหรอคะแพงค่ะ
อ๋อเดี๋ยวหนูลดราคาให้ค่ะ
เฮ้ย
จะจานเท่าไหร่คะ
อ๋อลดให้40เลยค่ะ
40อ่ะถ้า40ก็กินเอาไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
เราเอากี่จานคะ
นะคะ นี่กำลังสับมะละกออยู่เลยนี่คะ
ใช่เพิ่งสับใหม่ๆเลยค่ะ
เฮ้ยแม่คะทำไมมะละกอร้านนี้มันดูขาวฟูน่ากินจังเลยล่ะคะ
เออ
ไปนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
อ๋อนั่งอ่ะไป
ได้ค่ะได้ค่ะจานละ 40ก็กินเนาะ
อ่ะ เอาตำไทยนะจำได้ไหมจำตำไทยไม่ใส่พริกเออใส่ดีกว่าเอาตำไทยเอาไม่ใส่เนาะไม่ใส่เนาะตำไทยไม่ใส่พริกหนึ่งจานจ้า
เอ๊ะว่าแต่อยู่ดีๆทำไมแม่ค้าร้านนี้ถึงลดราคาล่ะคะตอนแรก70ลดลงมา40เลยเหรอ
นั่นน่ะสิแม่ว่านี่มันเย็นแล้วไงเขาคงแบบมันแพงขายไม่ค่อยได้เลยลดดีกว่าขายไม่ได้ไงขายถูกดีกว่าขายไม่ได้
อ๋อ
อืม
ใกล้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
หืมลีลาการตำเด็ดแบบนี้น่าจะอร่อยนะเนี่ย
อืมหอมมานี่เลย
ใช่ค่ะ
อร่อยแน่เลยอ่ะ อยากกินแล้วเนาะ
ได้แล้วจ้า
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
มา แล้วจ้า
ไหนอุ้ย
หอมชื่นใจมากเลย
น่ากินอ่ะ จริงๆด้วยอ่ะเส้นดูกรอบมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
กินเลยลูกกินเลยเลยชิมซิอร่อยเปล่า
นี่น่าจะอร่อยแน่ๆเลยมาชิมนะคะ
อ่ะ เป็นยังไงลูก เป็นยังไงคะ
มันอธิบายไม่ถูกอะค่ะแม่ลองชิมดูสิคะ
ทำไมอ่ะทำไมอธิบายไม่ถูกก็บอกสิอร่อยไม่อร่อย ลองชิมเหรอ
อืม
หืม
อธิบายได้ไหมล่ะคะ มันมีกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งอะแม่
เอากินอะไรอ่ะ มันเหม็นเหมือนแบบ
เหม็นอะไรสักอย่างหนึ่งแม่คะแม่คะทำไมมันถึงเหม็นมากเลยอะค่ะนี่ใช้อะไรตำคะเนี่ย
เหม็นเขียวเหรอ ก็ขา
ใช้มือตำจ้า
จืยแหมก็รู้แล้วค่ะว่าใช้มือตำใครจะไปใช้เท้าตำล่ะคะโอ้ย
นึกออกแล้วค่ะลูก
ฮะ
กลิ่นเนี้ย ไช้เท้า
ฮะหมายถึงว่าแม่ทาเท้าแม่ค้าเขาเท้าเหม็นแล้วใช้เท้าตำมาเหรอคะ
ไม่ใช่ลูก
มันคืออะไรคะ
คือไอ้กลิ่นที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะเนี่ยส้มตำเนี่ยกลิ่นมันคือไช้เท้าชัดๆเนี่ยหัวไช้เท้าหัวไช้เท้า
หัวไชเท้าที่มันเป็นสีขาวๆแล้วมียอดๆเขียวๆอะนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ไหน เฮ้ยใช่เลยค่ะเคมูล
บอกแล้วเนี่ยไช้เท้าชัดๆไม่ใช่มะละกอเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนัชชาไหนบอกว่าเฮ้ยนัชชานัชชาหายไปไหนแล้วนี่นัชชา
ไม่ได้แล้ว
แม่คะ
พิมพ์มานี่เลยจัดการ
แม่คะทำไมทำแบบนี้คะเนี่ย
นี่เธอเห็นว่ามะละกอแพงก็เลยเอาไช้เท้ามาตำให้กินแล้วมันกินไม่ได้มันเหม็นเนี่ยมันเหม็นเขียวไงผักมันคนละชนิดกันนะ
คิดว่าคนจะจับไม่ได้เหรอคะ
ทำไมทำอย่างนี้ไหนบอกสิ
ก็ลูกฉันบอกว่าใส่ได้ค่ะ
โอ้โห
ลูกอ๋อ
เชื่อลูก เด็กคนเมื่อกี้ที่มาเช็ดโต๊ะแน่เลยค่ะ
วิ่งไปไหนแล้วเนี่ยนี่เธอจะเชื่อลูกได้ยังไงเด็กก็พูดไปอย่างนั้นแล้วนี่ดูมัน
โอ้
นี่ยังเหม็นเขียวติดปากอยู่เลยอ่ะ
ย หลอกลวงกันชัดๆเลยค่ะแบบนี้
หู
อย่างนี้ไม่กินนะคะไม่จ่ายตังค์ด้วยไปกันเถอะ
นี่ ไปกันเถอะลูกไม่ไหวอ่ะแย่
โอ้ยนัชชา